ลูกสาวมันต้องดมยาดมขนาดนั้นเลยใช่ไหม หืม นี่คุณครูใจร้ายขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย นะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูโปรแกรมน้องแล้วกันนะครับ อายุยี่สิบสองอยู่เลย นะครับทำงานก็หนักแบ่งตารางยังไง กินอาหารยังไงนะครับ มีระเบียบวินัยแค่ไหนดูง่ายๆ เอาท่าอะไรดี ท่าง่ายๆก่อนไหมอายืนจับนะครับ จับกำแพงหรือว่าจับบาร์ก็ได้ จับเสาก็ได้ เขย่งปลายเท้านิดนึง ฝึกฝ่าเท้าไม่ค่อยแข็งแรงเวลากระโดดแล้วชอบเจ็บ น่องเจ็บฝ่าเท้านะครับ สควอตให้ครูดูหนึ่งครั้ง แล้วขึ้นมายืนเขย่งปลายเท้า ทำแบบนี้ ยี่สิบ ครั้ง สาม รอบ นะครับ สควอตก็เวลาผ่อนแรงย่อลงก็หายใจเข้า เวลาขึ้นยืนก็หายใจออก ลองดูก่อนนะครับ อ่า ไหวหรือเปล่า นักเรียนแต่ละคนนะครับ มีจุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกัน คนนี้จุดด้อยจะเยอะนิดนึง เล่นขาก็จะปวดไวนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นขาผมจะเล่นหนึ่งท่า สามเซตแล้วก็จะข้ามไปเล่นโปรแกรมอื่นเลย เล่นติดสองท่าไม่ได้เลย ระบม นะครับ สควอตตัวเปล่านี่แหละรู้เรื่องเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูทำให้น้องแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ออกกำลังกายบ่อยๆ แล้วกล้ามเนื้อมันจะเริ่มแข็งแรง มันจะเริ่มชิน เพราะฉะนั้นเนี่ย สู้ๆ เป็นกำลังใจให้นะครับ ย่อลงหนึ่งครั้ง ขึ้นมาเขย่งหนึ่งครั้ง อ่า เห็นไหม เอาง่ายๆแค่นี้ก่อน นะครับ ทำไมต้องจับด้วยเผื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องขาอ่อนหรือว่าเริ่มหมดแรงจะได้มีตัวเกาะอยู่ นะครับ โอเคไหม อ่ะ ข้ามมาเล่นหน้าท้องต่อ ใช้ดัมเบลหนึ่งกิโลนะครับ นอนหงาย เหยียดขา เหยียดแขน พับขา พับแขน ตอนพับขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้า นะครับ เล่นและยกหัวขึ้นจริงๆก็จะโดนท้องบนนะ แต่ว่าน้องปวดคอ ปวดคอบ่าก็ยังไม่ใช่ถึง ไม่ถึงเลเวลที่ทำได้ เพราะฉะนั้นเอาแค่ไหนแค่นั้น นะครับ ลองดูลงหายใจเข้า ขึ้นออกช้าๆ เห็นไหมเวลาเหยียดขาตรงเนี่ยก็จะหนัก หนักหน้าท้องมากๆ เพราะฉะนั้นน้องยังทำไม่ค่อยได้ ก็งอขาได้นิดนึง นะครับ ยิ่งลงสุดยิ่งโดน เพราะฉะนั้นลงสุดไม่ได้ก็เอาเท่าที่ได้ก่อน นะครับ แต่ละคนก็จะมีความแข็งแรงความยืดหยุ่น ไม่เท่ากันนะครับ ไหวไหม เล่นคนเดียวมันเหงา หาเพื่อนมาเล่นคนหนึ่ง นะครับ นี่มาละนะครับ ใช้ดัมเบลสองกิโล นะครับ เหยียดแขนไปข้างหน้า ย่อสควอตหนึ่งครั้ง พอเวลาเรายืนปุ๊บเราก็ยกแขนขึ้น ได้ทั้งไหล่ด้านหน้า ไหล่ด้านหลัง โพชิเลีย เวลายกก็ผลักไปข้างหลัง ลองดู ย่อลงหายใจเข้า ยกแขนขึ้นหายใจออก ทำต่อเนื่องกี่ครั้ง ยี่สิบ นะครับ สองคนนี้มีความแข็งแรงไม่เท่ากันนะ นะครับ เสื้อสีม่วงจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ เน้น cardio เป็นหลัก ต้องการลดน้ำหนักจริงๆ อยากจะให้สร้างกล้ามเนื้อนะ พอระบบเผาผลาญดีเนี่ย น้ำหนักก็จะลงเร็ว นะครับ ลองดูเห็นไหมฮะ อ่า เสื้อสีดำนะครับ นักเรียนผมก็จะใช้ดัมเบลข้างละหนึ่งกิโล นะครับ สีม่วงจะใช้ลูกเดียวสองกิโล ไม่ต้องแยกซ้ายขวา ต่างกันยังไง เวลาแยกซ้ายขวา มันก็จะดูว่าแรงซ้ายแรงขวาเท่ากันไหม นะครับ เปลี่ยนมาเป็นหน้าท้อง นะครับ แกนกลางลำตัวแขนไหล่นะครับ เล่นท่านี้น้องๆบอกว่าเมื่อยแขนเมื่อยบ่ามากเลย เพราะฉะนั้น ยังไม่แข็งแรง เพราะอะไร เพราะว่าผมให้เล่นบนสเต็ป สังเกตไหม บนตัวเบาะเบนซ์นะครับ มันก็จะง่าย ถ้าเราเล่นกับพื้นมันก็จะหนักกว่านี้อีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเล่นตำแหน่งนี้ยังไม่ได้ก็แสดงว่ายังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เข่าขวาโดนศอกซ้าย เข่าซ้ายโดนศอกขวา ทำสลับไปเรื่อยๆ ซ้ายขวานับหนึ่งทำยี่สิบครั้ง สามเซต หรือว่าจะเล่นหนึ่งนาทีก็ได้ ลองฝึกดูเกร็งหน้าท้องนิ่งๆนะครับ ปรับหัวไหล่มาด้านหน้านิดนึงให้ตรงกับข้อมือ นะครับ ลองดูนะครับ ฝึกแพลงก์นะครับ หรือเรียกว่าแกนกลางลำตัวเห็นไหม หน้าตาเริ่มไม่ไหวละ นะครับ นี่ขนาดหาเพื่อนมาเล่นด้วยนะเนี่ย หาแรงกระตุ้นให้นะเนี่ย ครูไม่รู้จะดึงใครข้างๆมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากให้นักเรียนออกกำลังกายและมีความสุข พอเวลามีเพื่อนเล่นด้วยเนี่ย มันจะมีเรื่องของการแข่งขัน แรง motivation แรงกระตุ้นที่ดีนะครับ ดูทั้งสองคน นะครับ แว่นจะหลุดแล้วเห็นไหม เด็กบ้านเลยนะครับ จบด้วยซูโม่ดีกว่า ไหวหรือเปล่า ย่อลงหนึ่งครั้งหายใจเข้าขึ้นออกนะครับ ใช้มือเปล่าก็พอ เพราะว่าเด็ก นะครับ ใช้มือเปล่าก็เมื่อยแล้วนะครับ นี่เล่นมาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย นะครับ ขาด้านในนิดนึงนะครับ ขาด้านในยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อส่วนนี้เป็นกล้ามเนื้อที่ไม่แข็งแรงสำหรับสองคนนี้นะ อาจจะต้องเล่นเบาๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องโหลดน้ำหนัก ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก นะครับ ลองดูเห็นไหมฮะ อ่ะเล่นแป๊บเดียวดูรูปร่างเป็นยังไง ผอมไหม เห็นไหมครับ เทรนแป๊บเดียวผอมเลยนะครับ ผมบอกแล้วไงว่าโปรแกรมนี้ค่อนข้างเห็นผลนะครับ ถ้าเราตั้งใจเนี่ยน้ำหนักลงไปเป็นสิบโลเลย ถูกไหม ดูรู้เรื่องไหมล่ะครับ อ่า ใช่หรือเปล่า นี่ใช่นักเรียนหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ นี่อีกคนนึงนะครับ แต่งตัวมาเหมือนกันเฉยๆ ใส่ชุดเหมือนกัน อันนี้คุณหมอครับ คนละคนนะครับ เป็นยังไง โค้ชก็ถ่ายมาได้นะฮะ ก็เห็นใส่ชุดเหมือนกัน ก็เลยถ่ายมาให้ดู ถ้าเราตั้งใจนะครับ จะไขมันกี่โลก็ลดได้ เราไม่ต้องไปกลัวเลย สังเกตผมไหม ผมก็ไม่ได้ผอมนะครับ แต่ว่าไม่ได้คุมอาหารอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวปีหน้าผมเอาจริงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ยังไม่ได้เอาจริง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ทำได้ ลองตั้งใจจริงๆดูนะครับ ไม่ต้องไปเพิ่มไขมันใหม่อ่ะ เอาไขมันเก่าออกให้หมดก่อน นี่คือตัวจริงเป็นยังไงฮะ อ่า คนละคนถูกไหม นี่คือ stretching แล้วตอนจบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคนเมื่อกี้กับคนนี้คนละคนนะ แค่ใส่ชุดเหมือนกัน แต่งตัวเหมือนจะนัดนะครับ นักเรียนบอกว่าใส่สีดำแล้วดูผอมครู ผมก็เข้าใจอ๋อว่าทำไม หลายคนใส่แต่สีดำมาเทรนเนี่ยไม่มีสีสันเลย นะครับ เทรนมาสี่ห้าคนใส่สีดำเหมือนกันหมด นะครับ เอาลองดูนี่คือบรรยากาศคร่าวๆในการเรียน นะครับ ทุกคนก็จะมีมุมน่ารักแตกต่างกันนะครับ บางคนก็ฝนตกก็มานะ ขณะผมบอกว่าไม่ต้องมาก็ยังมา คือน่ารักมากๆ น้องๆตั้งใจกันมากนะครับ ก็คือวัยทำงานเนี่ยเป็นวัยเริ่มต้น เราก็อยากจะให้กำลังใจแล้วก็สู้ๆนะครับ ไม่มีอะไรเราทำไม่ได้ เชื่อครูนะครับ ทุกคนก็ทำมาแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำตามเส้นทางเดียวกันมันก็ต้องเห็นผลเหมือนกันอยู่แล้ว